ดอกไม้สีเหลือง และสร้างความ
จะเอ๋ ใครอยู่ในนี้บ้างใครอยู่กับเราบ้างเอ่ย สวัสดีจ้า16ท่านจ้า30ไลค์ เดี๋ยวคุยนิดนึง
ส่วนนึกออกไหม หญิงสาวในกับประตูบ้านไปอ่ะแล้วเจอ ก็จะมีเทพมีอะไรอยู่
สวัสดีจ้าพี่โสภชาสวัสดียามเช้าค่ะท่านพระเอกทำไมหันก้นให้ ราคาหันหน้ามาค่ะพี่ประนอมสุดพุ่มสวัสดีค่ะสวัสดีก้อยสวัสดีนะคะพี่ประนอมแม่วีสวัสดีค่ะพี่ณชาสวัสดีค่ะพี่กัญญพรสวัสดีจ้าน้องก้อยกับพ่อ พายเอกชัยสวัสดีค่ะพี่แม่มาริยาสวัสดีค่ะ สวัสดีก้อยและทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะพี่นิตยาสวัสดีค่ะโอ้คาถามาวันนี้ <laughs> ควานศักดิ์สวัสดีจ้า <coughs> อ๋อสาธุกับผู้ทำความดีแต่เช้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณวันไอ้ยะไอ้ยะทำอะไรละ
สุขภาพจิตไม่ค่อยดีการงานการเงินติดขัดบ่อยๆบ้านใคร
พี่เคเอสสวัสดีค่ะพี่วงจันทร์สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวส่องพระเอกก่อน
หัว
พี่วันสวัสดีจ้า
โทรศัพท์ก็ได้
เออไม่ได้เอามา เอามาแต่อันเก่าตายได้บ่นี่ แอว พยับที่ใดพระเอกลูกก้อนทุกทีเลย
ว่าตัวเองแกล้งข่อย แล้วเดี๋ยวต้องมาลุกเดี๋ยว
เออเบิ่งนี่แหละ เขานี่
ไม่อย่างวะ มันไม่นอนต่อ ที่ประตูปิดช่อง ห้ามหัว ไม่เหมือนคนเดิน ห้ามวางเตียงตำแหน่งเจ้าที่ใช่ห้ามวางเตียงตำแหน่งเจ้าที่ มันเหมือนคนเดินเข้าเดินออกเดินหัวเราอะไรที่อย่างนี้แหละมันเหมือนมันจะเดิน หัวเตียงเนี่ยไปอยู่ติดประตูห้อง
โอ้ย
ปลายเตียงอยู่ดี
คือเศร้าแล้ว
ปลายเตียง
ตัดผมเสร็จมา
อยู่ในเมืองครับ
บ้าน
ไม่บาท
อย่างนั้น
103 120 บาท
สุขภาพกายสุขภาพ
เออ
ไปถึงร้านเพราะเมื่อวานเนี่ย
บ่แพง
การเงินการงานและสุขภาพเดี๋ยวเลย
ญี่ปุ่นเราตั้งหา 150
เพิ่นนับถือ
เตียงเนี่ยนะ
เพิ่นนับถืออันนี้อยู่แล้ว เกี่ยวกับพระพิฆเนศอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยแนะนำเพิ่นมานี่เลย
เข้าทางกันเลย
ครับ
อันนี้ก็สำคัญ
แนะนำเพิ่นโอ้ยมาเด้อมาเบิ่งพ่อเอก
เออ
เพิ่นก็เพิ่นบอกว่าเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
ผมก็เลยเปิดวิดีโอตัวนี้ให้เบิ่งว่า เนี่ยครับมี FC มา เนี่ยมีผู้ศรัทธามาหาพ่อไพกระชัยแล้วถูกหวย17ใบ
อืม
ก็เลยเปิดให้เพิ่นเบิ่งนี่ เพิ่นก็บอกโอ้ เดี๋ยวไปขอบ้างดีกว่า
<laughs>
<laughs> ขอบ้างดีกว่า ก็เลยมาสิมา
เออ พี่สอนสวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่ก้อยสวัสดีครับพี่ประภาสวัสดีน้องก้อยและทุกท่านค่ะสวัสดีจ้าพี่รุ่งทิพย์สวัสดีค่ะแม่อุไรรัตน์สวัสดีจ้าน้องก้อยสวัสดีค่ะแม่ กราบพ่อพายกระชัยสาธุสาธุจ้าทำไมพี่ดาดาเม้นไม่ขึ้น
แล้วก็ต้องขยันทำงาน สุขภาพไม่ดีเดี๋ยวก็ต้อง เรื่องสุขภาพ
เอางาไป กับทรายอีกแล้ว
ไม่เน้นแล้วก็ไปการเงิน ต่อไปอันนี้สำคัญ น่าจะเคยบอกนะครับ